สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้ก็มาพบกับแพทตี้ Channel อีกแล้วนะจ๊ะมื้อนี้มาพร้อมกับ
เปเล่หน้าแปลกแดกทุกอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง
เปเล่หน้าแปลกแดกทุกอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง
<laughs> กินหยังเอามื้อนี้
มื้อนี้มากินหยัง คันถาบ่แม่นซอยจุกับบ่แม่นแพทกับเปเล่แล้วพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ะเบิดสุขุสุคนเนาะจ้ะมากินน้ำพวกแพทเนาะจ้ะ
อืม อืม
เอาข้าวอะ
ซอยจุ
ซอยจุยั่วๆพี่น้องสดกว่านี้คือสิบ่มีอีกแล้วล่ะแพทว่าพี่น้องเอ้ย
สดก็นี่กับเปเล่เลย
เออบ่
<laughs>
นี่ไหมพี่น้องจ๋า ตับ
อ่า
กองจนพูนเลย อืม
อืม
พูนน่ะ
ตับเนื้อ บืย
อืม
กึบกึบกึบเลยบ่ะ
อืม
อืม บ้าแจวแม่ แจวเพียคักๆเลยเนี่ย อืม
อืมแจ่วเพียขมๆพี่น้องจ๋า สุดยอดเลย อืม
อืมหล่นอยู่ค่ะ
บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง ได้หน่อไม้นำ ครับ
ตับหวานขนาด
พี่น้อง
อืม
อืม มาหากันก็แม่นซอยจุโลดแล้วพี่น้องจ๋า
อืม
อือฮึ
ขนาดไม่ได้มาหาก็ยังไหวกินผู้เดียว
อืมบ่ ไม่จะไปลอยกิน
อืม
ไปบ่ได้ลอยกิน
หิวเนาะ มักเนาะของมักเนาะ
อืม อือฮึ
อืมมั่งมาเลยนะ บ่เอาจังไหนได้บ่
อืมอืม
<laughs>
อืม
ป้าคันแทนาไหม อืม อือหือ
ยำกรวดๆดีเนาะ
อืม
อืมแซ่บคัก
อืม
อืมสุนดีบ่คัก
แซ่บบ่
อืม
อืม
คือว่าบักพริกบ่เผ็ด มันเผ็ดเลย บักพริกนะ
อืม
อืมมาแล้วมาแล้วพี่น้อง แขกบ่ได้รับเชิญ อืม
เนื้อสดอีดีเนาะ
ลมก็พัดวีวี เพิ่นบอกว่าเพิ่นฆ่ามาใหม่ๆว่าซั่น ตับแหม
ตับก็สดขนาด
หวานคัก
ตับกับคันแทนาก่อน คุยแจ่วสิพี่น้อง
อืม
อือหือ
อืม
อืม
พอดีว่าเพิ่น
คนจะตก
อืม
ตกไหม
พอดีว่าแพทบ่สบาย เปเลยมาเบิ่งก็เลย
อืม
ชวนกันจุแหน่จักหน่อยพี่น้อง
เป็นก็เป็นดุนโพด
อืม อืม
จนได้ผูกแขนเอาเลยบ่
อืม
ขวัญหลงบ่ <laughs> มาเยอะขวัญเอ้ยจุจุ
อืม อืม
อือหือพริก
ร้านประจำเลยพี่น้องค่อยได้อะ พวกเครื่องในหลายบัด
อืม มันบ่ค่อยขาย
อืม แล้วเพิ่นบ่ขายให้นะพี่น้อง
ตัวหนึ่งมันมีบ่หลาย
อืม
นอกจาก ลูกค้า
วีไอ
มีเกี
พี บ่นะ
มีลูกค้ามีเกียรติ
<laughs>
อือหืออันนี้ไหมกรึบกรึบกรึบดีขนาด คันแทนา
ลูกค้าคือพระเจ้าพี่น้อง
อืมบางร้านเพิ่นก็บ่ขายให้เด้อ
อืม
อันนี้ว่าแต่เห็นหนาวจ้ะ
อืม
จุบ่จ้า
ก้อยบ่หรือจุ อืมพี่น้อง เบิ่งดู ความสด
เหนียวเนาะน้ำอันแจ่วกันเนี่ย เข้มข้น
อืมน่าเปรี้ยว
อืมอืมได้อยู่
ครับผม ข้าวก็ร้อนๆ มื้อนี้บรรยากาศดีดีเนาะ
ลมเย็นตลอดลมพัดตลอด ฝนจะตกก็บ่ตก ดีแล้วเนาะแบบนี้เนาะ
อืม พี่น้อง แซ่บบ่
อุ้ยเอาอย่างมาแลกกับ
บ่เอาแล้วบ่
เอาอย่างมาเทียบกับบ่เทียบแล้วตอนนี้
อืมมักแห้งเนาะ
อืม
แซ่บแห้งหลาย
อืมถ้ามีซอยจุแล้วก็ต้องมีน้ำอันนี้ล่ะ พันตับกันตับกรอบกรอบกรอบ
อืมแซ่บแห้งเนาะ
อืม อืม จุเข้าไปเลย มาเพิ่นน่ะเนาะ อืม
อืม อันนี้เป็นจั่งใดก็บ่ได้กินจักเทื่อ
มันเป็นกรึบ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 
บ่
เหนียวนุ่ม อืม
อืม
เหนียวนุ่ม
แต่ตอนยังน้อยเห็นพ่อกินดิบว่า หือ มันคือกล้ากิน
ซุมื้อเด้อ
ลูกตาล อืม อืม
อืม
อืม สุดยอดเลยพี่น้อง เห็นไหมจุไหมอืม
อืม อร่อยอยู่
มาหากันต้องจุจุโลดพี่น้องเอ้ย คันถ้าแพทสำบายเพิ่นก็สิบ่มาดอกพี่น้อง
อืม
บ่ได้มาเฮ็ดคลิปนำกันโดนแล้ว
เดือนสองเดือนแล้วเดือนประมาณเดือนแล้วเนาะ
อืม เพิ่นก็สิเฮ็ดพอเพิ่น แพทก็สิบ่เฮ็ดพอแพท
อืมดังละยิ่งบ่
อืม
<laughs>
ดังแล้วแยกวง
อ้อ
อืม
ชุ่มคอดีเว้ย
บ่
อืม ลมเย็นเย็นสิ
อืม
กินไปแล้วก็นอนไป โอ้ย คือจะมีความสุขเนาะ
ชีวิตอีหยังคือมีความสุขแรงแท้เนาะ
อืม
อืม ยามทุกข์บ่มีเลยเนาะ
อืม ความทุกข์ความยาก
บ่มี
บ่มี
เบียร์เข้าปากความยากบ่มี
อืม ความลำบากก็บ่มี
อืม
ฮอดไสฮอดกรรม คนเราเนาะ เกิดมาเทื่อเดียว อยากหยังก็กิน
มา
อืม กินแล้วก็ไป
อืม บ่ก็บ่ไปเทื่อเด้อ
<laughs> ไปนอนไปนอน
อืม
อ้าว เคยว่าสิอยู่สองร้อยปีบ่แม่นบ่
อืม
เมื่อวานเมื่อก่อนคือเห็นโพสต์คือเว้าว่าอยู่กูบ่อยู่ดอกสองร้อยปี <laughs>
<laughs> กูว่าคันกูเป็นจั่งซี้ <laughs>
พอเป็นไข้มากูบ่อยู่ดอกสองร้อยปี
อืมบ่ไหวพี่น้อง บาดโถพี่น้องเนื้อสดๆ <laughs> สดๆยั่วๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก๊อกเบียร์ไปนำไปอีกพี่น้อง
จิ้มไปกินไป
อืม
ความทุกข์ความยากอย่ามาถามหา
อืม เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
คลิปนี้แพทกับเปเล่ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แพทแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋ากับเปเล่นำเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า